สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันเช้าวันจันทร์พี่น้อง ลงมือลงเวนแห้งกันเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันรีวิวของพี่น้องช่วงนี้ก็ อากาศร้อนประเทศอังกฤษพี่น้องบ่เคยบ่เคยร้อนปานนี้จักเทื่อเด้พี่น้องประเทศอังกฤษนี่ร้อนร้อนในอังกฤษนี่ร้อนอยู่แต่ว่าบ่เคยใส่พัดลมปีนี้ใส่พัดลมแบบฉ่ำเลยนะ เอาล่ะพี่น้องบ่เคยบ่เคยร้อนปานนี้จักเทื่อนะพี่น้องเนาะ อ่าไอ้สองมื้อที่ผ่านมาข้อยก็วันเสาร์ข้อยก็ไปสติ๊กนี่แล้วก็ไปท็อกซี่เนาะพี่น้องสองตลาด อ่าก็ได้ของบ่ค่อยหลายปานใดเด้พี่น้องช่วงนี้ แล้วก็ วันอาทิตย์ข้อยก็ไปแฮมเวลขายแฮมเวลแล้วก็ไปซื้ออยู่มิสซิงแฮมพี่น้อง ขายนำล่ะมิสซิงแฮมไปจอดขายแต่ว่าหังบ่ได้ขายนะเพราะว่าอัน มิสซิงแฮมนี่สิเป็นตลาดแบบว่าอันตลาดบ่ใหญ่นะพี่น้องแต่ว่าของก็มีแต่ของชาวบ้านเอามาขายเนาะก็สิมีแต่ของดีๆนะพี่น้อง นี่ดีนี่หมายถึงว่าของที่เขาแบบ ใส่อีหลีแล้วก็เอามาขายบ่แม่นแม่ค้าที่ไปซื้อรับมาแล้วก็ขาย มีบ่แบบอันแม่ค้าแบบนั้นมีอยู่ สองสาม คนบ่บ่หลายปานใดนะพี่น้อง ก็ถือว่ามีหนึ่งเกือบครึ่งพุ่นล่ะไปบ่แม่นว่า สองสาม คนหรอกนะที่เขามีอาชีพขายจังซี่เนาะบางคนก็ซื้อมาขายไปคือข่อยนี่พี่น้องก็สิมีแล้วแต่คนบางคนก็ขายของเล่น ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขายกระเป๋าขายน้ำหอมอิหยังซี้นะก็ แล้วแต่คนมักนะพี่น้องมักแบบใดก็ขายแบบนั้นเนาะเอาล่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าข่อยได้อีหยังมาแหน่บ่ได้หลายดอกพี่น้องแปลว่าของที่ได้มาข่อยก็เอาลงขายไปนำแหน่นะก็ม่อนี่ที่เหลือที่สามารถเอาบ่ได้เหลือนะแบบหามาให้เบิ่งได้จังซี่เนาะ อันคือว่าล่ะพี่น้องมื้อใดที่ข่อยหาของบ่ค่อยได้เนี่ย ของที่ข่อยหาก็สิมีพวกน้ำหอมพวกเครื่องประดับโน่นนี่นั่นเนาะบ่มีนี่ข่อยสิไปหาซื้อเสื้อผ้าเด้พี่น้อง สังเกตว่างั้นคันสมมุติว่าข่อยอั่น หาของได้นี่ข่อยสิบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าดอกนะถ้าข่อยหาหาของบ่ได้นี่ข่อยข่อยสิซื้อเสื้อผ้าโลดเด้พี่น้อง ข่อยก็ไปได้เสื้อนี่แม่แมทธิวพี่น้อง ไอ้นี่ก็เป็นเสื้อยี่ห้ออัน ทอมมี่เนาะทอมมี่ฟิกเกอร์บ่ เอ่อตัวนี้ซื้อมาสามปอนด์พุ่นเด้พี่น้องข่อยว่ามันงามดีเนาะปกติแล้วข่อยสิซื้อประมาณปตัวละปอนด์หนึ่ง คันใหม่ติดป้ายก็บ่เกินห้าปอนด์เนาะแต่ว่าตัวนี้มันก็ถือว่างามอยู่นะพี่น้องสภาพก็โอ โอเคช็อกโกแลตอยู่เนาะแบบ เขาจะเบิ่งอันดับหนึ่งเนาะ ป้ายเปื่อยนี่มันแบบว่า อันใหม่พี่น้องใหม่แล้วก็สีบ่ซีดนะพี่น้องสีบ่ซีดสียังสดอยู่จังซี่นะ ก็สิใส่ประมาณ สองสาม เทื่อก็สิถอดบ่ใส่อีกจังซี่เนาะคือจังแมทธิวก็ซื้อมาให้หลายๆจังซี่ก็ ใส่ว่าสิใส่ซุโตเลยพี่น้องบางโตก็แทบบ่ใส่เลยเนาะตัวนี้คือซื้อมาสามปอนด์เนาะตัวนี้อัน ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ เป็นเสื้ออัน อหย่างไร Adidas บ่ตัวนี้ ซื้อมาปอนด์หนึ่งอยู่ร้านมันก็ประมาณยี่สิบห้าปอนด์สามสิบปอนด์สามสิบห้าปอนด์ประมาณนี้เนาะ ตัวก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งตัวนี้ก็ว่ามันบ่เคยใส่หรอมั้ง แทบสิบ่ได้ใส่เพราะว่าคันคันสมมติว่าใส่เนี่ยมันสิเป็นขนๆคันใส่ได้หลายนะพี่น้องมันก็สิเป็นออกขนๆออกเก่าๆสีซีดๆเนาะตัวนี้ก็ถือว่า สภาพ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะตัวนี้ ก็สิซื้อประมาณนี้ล่ะพี่น้องเสื้อ อันนอกจากว่าราคาถือ ห้าสิบ พีปอนด์หนึ่งอันกับมันงามๆแน่ข้อยก็จังซื้อเนาะบัดนี้ข้อยก็ได้ไปได้กางเกงพี่น้อง กางเกงตัวนี้เป็น ซี เค เนาะ Calvin Klein บ่ อัน ข้อยซื้อมาสองปอนด์พี่น้อง สภาพก็คือใหม่อยู่พี่น้องใหม่กิ๊กเลยเนาะ ไม่แทบสิบ่ใส่นะพี่น้องแบบ คือจังของผัวข่อยนี่เนาะของพ่อของเจสสิก้านี่ใส่จนสีสีจนแบบลอกเบิด ขนาดซักอันใส่ประมาณปีหนึ่งสิเนาะก็ สภาพก็ย่นเนาะนะตัวนี้ก็แทบสิบ่ได้ใส่เลยพี่น้องใหม่มาก พี่น้อง พวกป้ายพวกหยังเนี่ยมันก็สิคงสภาพเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ซักดูนะ เอาล่ะตัวนี้ก็สองปอนด์ ตัวนี้ซื้ออยู่แฮมเวลเนาะตัวนี้ อันก็ซื้อมาให้ลูกชายข่อยล่ะ <laughs> เพราะว่าพ่อน่ะเจสสิก้า เราบ่ได้ขายเสื้อผ้านะพี่น้องคันแม่นซื้อมาเอาไปให้เราขายเราก็บ่ขาย นอกจากว่าให้เจให้เจสสิก้าไปอั่นโพสต์ขายอยู่ในวินเทจจังซี่นะ ตัวนี้ก็เป็นอันรีวายสีดำพี่น้อง ตัวนี้ก็สภาพไม่กี่คือกันสองปอนด์ตัวนี้ พี่น้อง สองปอนด์เนาะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องก็ ใส่อยู่หังบ่ได้ใส่ดูปานใดนะพี่น้อง หาละพวกเสื้อผ้าก็ ส่วนมากสิซื้อให้แมทธิวตะกี้ซื้อให้เจสสิก้านำตอนนี้เจสสิก้าใหญ่แล้วเธอก็ มีสไตล์ของเธอนะมีสไตล์ของเธอข้อยก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อให้เจสสิก้าปานใดเนาะ ต่อมาก็เป็นรองเท้าพี่น้อง รองเท้านี่ Kickers นี่ นี่เป็นยี่ห้อเนาะ ปกติแล้วข้อยสิใส่เบอร์สามพี่น้องตัวตัวตัวนี้ข้อยเห็น ข้อยเห็นมันใหม่นะพี่น้องข้อยเสียดายปกติข้อยจะบ่ได้ขายรองเท้าอิหยังเลยพี่น้องข้อยเห็นมันใหม่ข้อยก็เลยเสียดายข้อยก็เลยซื้อ ข้อยซื้อมาห้าปอนด์พี่น้องรองเท้ายี่ห้อนี้ อันบ่ได้ใส่ได้นี่เห็นบ่คันใส่นี่สภาพข้างล่างมันก็สิเปื้อนแม่นบ่แต่ตัวนี้ยัง brand new อยู่จังซี่นะ ซื้อมาเขาอาจจะบ่ใส่ซื้อมาแล้วก็บ่ใส่นะพี่น้องแต่ว่าเขาใส่ลงไปแล้วพื้นมันแข็งอะนะ อันเพราะว่าข้อยเป็นคล้ายๆเป็นรองช้ำนะพี่น้องก็ต้องใส่รองเท้าที่มันนิ่มเนาะ อันตัวนี้ ตัวนี้ใส่แล้วนะสิเจ็บเท้าข้อยก็เลยบ่ใส่เนาะตัวนี้ก็ซื้อมาห้าปอนด์ก็ เอาไปขายยี่สิบปอนด์ก็สิได้อยู่นะพี่น้องยี่สิบปอนด์กันมัน อันพ่อเจสสิก้าบ่ขายก็ให้เจสสิก้าขายก็ได้เนาะพี่น้องตัวนี้ก็มันงามอะนะมันใหม่ข้อยก็เลยซื้อ เป็นต่อมาก็เป็นนาฬิกาตัวนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราซื้อมาพี่น้อง Ted Baker เขาก็ได้แคทแคทคลิปสันอยู่พี่น้องแคทคลิปสันนะ เป็นอัน อย่างละเป็นอันนาฬิกา แต่ว่าขอลงมาอยู่ในร้านแล้วก็เลยบ่ได้มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องตัวนี้ก็เป็น Ted Baker เห็นบ่มันโซโฟกัสให้บ่ บ่พี่น้อง Ted Baker งามๆเด้ยังใหม่ๆอยู่ บ่เกินปอนด์สองปอนด์หรอกเราซื้อ <laughs> วันนี้ก็ไปได้ earbud มาพี่น้อง earbud นี่ได้มาจากอันมันคือสีสะท้อน อันได้มาจาก เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ Hamwell พี่น้อง อ่า ห้าปอนด์พี่น้องตัวนี้ เขาเอามาชาร์จละพี่น้องเขาเอามาชาร์จเลยเห็นบ่ใส่ได้ปกติ ห้าปอนด์คันแม่นบ้านเฮาก็ประมาณ ห้าสี่ยี่สิบสองร้อยกว่าบาทพี่น้องข่อยมาฮอดข้อยก็มาทำความสะอาดเช็ดขี้หงขี้หูออกอะนะ อัน คนที่เขาซื้อพวกนี้ไปขายก็มีได้พวก อันสิเป็นเกมเป็นหูฟังเป็นอิหยังสินะพี่น้องเขาก็สิไปขายพวกนี้อันบางทีเขาก็เปิดร้านอยู่ลินคอนเขาก็ไปหาซื้อนำตลาดจังซี่ล่ะมามาขายเนาะตัวนี้อันอยู่ในร้านอยู่ในอันเขาไปเช็คอยู่ eBay ก็ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบปอนด์เนาะเขาก็ซื้อมาห้าปอนด์ก็อาจจะไปขายห้าสิบปอนด์ก็สิอาจสิได้อยู่นะพี่น้อง เพราะว่ามันสภาพมันก็ใหม่อยู่เนาะ เอามาทำความสะอาดโน่นนี่นั่นนะพี่น้อง ใส่ได้ได้นี่เห็นบ่ขึ้นไฟ เอามาชาร์จเอามาชาร์จก็ชาร์จได้ปกติ วันนี้ก็ไปได้อัน ไปได้อันอหย่างละเขาเอิ้นว่า เข็มทิศพี่น้องสามปอนด์ตัวนี้ เข็มทิศสามปอนด์ อันนี้น่าจะเป็นของทหารพี่น้องเป็นเหล็ก เหล็กเบาๆเนาะเหล็กบางๆ ต่อมาก็จะเป็นต่างหูพี่น้อง ต่างหูเงินต่างหูเงินกับอันสร้อยเงินเนาะพี่น้อง ก็ซื้อมาสองปอนด์ตัวนี้ ซื้อมาแต่อันเมสซิ่งแฮม มันก็ได้สร้อยสร้อยเงินสองเส้นเนาะพี่น้อง ขี้คร้านเอาออกเอาไปจั่งซี้ละ สร้อยเงินสองเส้นก็ เส้นละปอนด์บอกเพิ่นว่า เป็นสร้อยเงินเส้นน้อยๆพี่น้อง เส้นเส้นเล็กๆ เส้นอัน สองเส้นเนาะ สองปอนด์แล้วว่ะข้อยก็เลยขี้คร้านต่อพี่น้องซุมื้อนี้ข้อยบ่ต่อข้อยเซาต่อล่ะ ซุมื้อนี้ข้อยเซาต่อล่ะพี่น้องแต่กี้ข้อยต่อดีดีแต่นี้ข้อยเซาต่อแล้วข้อยขี้คร้านต่อ บางเทื่อต่อเขาก็บ่ให้ดอกบางเทื่อต่อเขาก็ให้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ของที่เราอยากได้แรงๆราคาราคามันสูง แล้วก็ลองต่อเบิ่งอะนะพี่น้องคันแม่น คันแม่นต่อบ่ได้ก็ซื้อจั่งซี้นะ มันนี่ก็เป็นสร้อยสองเส้นพี่น้องอันนี้เป็นสร้อยเงินเนาะ มันมันติดกัน แปลว่ามันมันสิพันกันน่ะนะค่ะสมมติว่าเอาสร้อยสร้อยแบบนี้ไปอันไว้ใกล้ๆกันพี่น้องเงินนี่มัน พวกสร้อยพวกหยังนี่มันมักไปพันกันจังซี่ล่ะพี่น้อง ซื้อมาเส้นละปอนด์บอกแล้วว่า เส้นละหนึ่งปอนด์ พี่น้องเป็นสร้อยมุกตัวนี้ สร้อยมุกสองเส้นเส้นละหนึ่งปอนด์แล้วก็เป็นอันตัวนี้ก็เป็นเงินคือกันพี่น้องอันนี้ก็ หนึ่งปอนด์ มันก็เป็นทิมโบเนาะแนวอันเวลาเขาเย็บผ้าเย็บหยังอ่ะนะ อันเย็บผ้าเย็บหยังมันก็สิ อิหยังล่ะ แนวเย็บมันนะพี่น้องก็สิบ่จิ้มมือเฮาเนาะอันนี้หนึ่งปอนด์เป็นเงินพี่น้องตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแหวนเงิน ห้าสิบ พี ตัวนี้ อ่าตอนนี้ก็เป็นแหวนหนึ่งปอนด์พี่น้องเป็นแหวนเงิน เป็นเงินหนึ่งปอนด์แล้วก็ อันแหวนเงินพี่น้อง ก็สิขายพวกนี้ล่ะนั่นคือคอจูมกับซื้อกันนั่นก็เป็นแหวนเงินพี่น้อง รู้สึกว่าบ่ได้คอจูมมากปานใดเด้พี่น้องอันอันนี้ก็จะเป็นสร้อยเงินพี่น้อง สร้อยเงินกับ amber amber หรือว่าอันอัมพันเนาะบ้านเฮา แล้วก็เป็น อันเข็มกลัดพี่น้อง อันนี้อันประมาณปอนด์หนึ่งนี่ล่ะเพราะว่าก็ซื้อหลายๆอย่างร่วมกันนะนะเขาก็คิดร่วมกันสองปอนด์สามปอนด์นี่สินะตัวนี้เป็นเป็นต่างหูเงินพี่น้องเป็นต่างหูเงินสองคู่เอามาห้อยใส่นำกัน มันนี้ก็เป็นสร้อยล็อกเก็ตพี่น้องสร้อยเงินล็อกเก็ต อันก็สิได้ <laughs> ก็สิได้มาแต่ละอย่างผลอย่างจนว่า บักหลายหลอดอันนี้ใส่สามารถเขาใส่รูปเลยนะมันนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นอันสร้อยอันสร้อยเงินตัวนี้พี่น้องเงินชุบทอง อันชุบทองเนาะวันนี้ก็ไปได้ทอมมี่ซาโบมาพี่น้อง ซื้อมาแพงเติบอยู่ด้วยพี่น้องห้าปอนด์เส้นน้อยๆนึง พี่น้อง ทอมมี่ซาโบห้าปอนด์ วันนี้ก็ได้น้ำหอม จิมมี่ชูพี่น้องจิมมี่ชูห้าสิบพี ยี่สิบบาทเนาะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเวอร์ซาเช่พี่น้อง เวอร์ซาเช่ซื้อมาแพงเติบอยู่พี่น้องสิบปอนด์ สิบปอนด์ตัวนี้พี่น้อง วันนี้ก็เป็นเวลาวอง เวลาวองตัวนี้ก็ซื้อมา อันเท่าไหร่อันสามปอนด์พี่น้องตัวนี้ วันนี้ก็เป็น อันฟอสซิลพี่น้องหินฟอสซิล พอเราจะสิกาเราซื้อมาจากบาทวันนี้พี่น้องหินฟอสซิลงามงาม วันนี้ก็เป็นหินอัน เอียล่ะหินอีคอร์ดเอียสักอย่างหนึ่งล่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นหินอเมทิสนะพี่น้อง ละของพวกนี้เขาได้อยู่อันสถานว่าได้ ได้เงินได้ทองบ่ได้ทองบ่ก็ได้อยู่พี่น้องช่วงนี้อัน ช่วงนี้ต้องการเงินพี่น้องต้องการเงินด่วน ต้องการเงินด่วนก็เลยขายเบิดตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันวันเสาร์แล้วพี่น้องค่อยได้ทองมาบ่หลายดอก แต่ว่าข้อยก็ขายเพราะว่าช่วงนี้ร้อนเงินแห้งนะสิเมือเมืองไทยใกล้สิได้เมือแล้วพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าฮอดเมืองไทยเนาะเอากระถามมาเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดต่อไป <laughs> คลิปนี้ก็เว้ายาวในจังหน่อยเด้อก็คิดฮอดสุผู้สุคนพี่น้องคันแม่น อันอันบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดยาวไปเลยเนาะข้อยก็สิเริ่มซักผ้าทำความสะอาดบ้านแล้วก็อ่านหนังสือไปสอบอันสอบขับรถพี่น้องสอบขับรถก็ อันสอบ theory test เขาว่าสอบข้อเขียนวันพุธนะพี่น้องข้อยก็สิเตรียมตัวอ่านหนังสือเนาะก็สิบ่ค่อยว่างปานใดช่วงนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิเตรียมจัดสิ่งจัดของเมือเมืองไทยเนาะอีกอาทิตย์เดียวก็ก็ได้เมือแล้วนะพี่น้อง เอาละคลิปนี้ก็สั้นนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ